สนับสนุนโดยโครงการเมืองไทยยิ้มไม่หยุดโทร หนึ่งเจ็ดหกหก เมืองไทยประกันชีวิต
ที่โอบกอดฉันเธอคือผู้หญิงคนนั้น คนที่ฉันรักจนหมดใจ จักรวาลของฉันคือห่วงความรักจากเธอ
อยู่นี่เอง เออเดี๋ยววันนี้คุณพักงานเอกสารไว้ก่อนนะครับ พอดีว่าผมมีงานให้คุณชิ้นหนึ่ง
ครับ
เป็นการทำแบบสอบถามในห้างนะครับ ทั้งหมดห้าที่นะครับ เอาแค่ที่ละสองร้อยรายชื่อก็พอ แต่ ทั้งหมดผมขอวันนี้นะครับ
ฮะ
ทำไมครับ
เอ่อไม่มีอะไรครับ
ก็ดีครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ
โอ้โห นี่มันต้องพันชุด เราต้องไปทั้งห้าที่เลยนะ
อืม
ไม่ไหวหรอกมั้งวันเดียวอะ
เรารับเงินเข้ามายังไงวันนี้เราก็ต้องทำให้เสร็จ
พี่สาจะช่วยเอง
โอ้ยพี่สาไม่ต้องหรอกพี่ไปช่วยคุณนิพาเถอะงานใช้แรงงานแบบเนี้ยแพ้ถนัด
โอ้ยพี่ก็ใช้แรงงานได้เหมือนกัน
ไม่เอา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 แพ้เองดีกว่าไหวกว่าสู้แพ้สักอย่าง
อืมตกลงแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปกับแพรเองแล้วกัน เราก็ซุปเปอร์กิจเหมือนกัน
เหรอ อืม อุ๊ย พี่พี่
อ้าว
หนัก
โถ่เอ้ยแล้วบอกซุปเปอร์แพรโอ้โห บอกว่าซุปเปอร์แพร
สบายเลย
เอ้ย
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
จะเสร็จแล้วเหลือนิดเดียว
อะไรนะ จะเสร็จเหรอเหลือตั้งครึ่งหนึ่ง
โอ้ยจะให้บอกว่าโอ้ยเหลือตั้งเยอะไม่จะเสร็จอย่างเงี้ยเหรอโอ้หมดกำลังใจ อืม
ก็ได้
พี่เกด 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 พี่ว่าแต่งงานเนี่ยจะชื่ออะไรดี
มาอยู่ดีมาถามเรื่องนี้น่ะ
ก็ถามเล่นๆ
พี่ว่าชื่อคาวบอยก็ดีนะ
ก็เป็นผู้ชายแพรหมายถึงแพร
อ้าวเหรอคือหมายถึงพี่
โอ้ สวยจัง
อืม
สวยเนอะ พี่ว่าเหมาะปะ
เหมาะกับพี่เหรอ
เปล่าคุณนี่พอบตั้งหาก อ้าว พี่เกด รอด้วย
พี่พอ
ย้ายเข้ามาอยู่ห้องเดียวกันไม่พอ แต่งตั้งเป็นรองผู้จัดการฝ่ายการตลาด
ที่ลิสาแต่งตั้งกฤษเพราะลิสาเห็นว่ากฤษเขาเหมาะสมนี่คะ
พี่สาวจะแต่งตั้งคนที่ไม่มีประสบการณ์มาทำงานตำแหน่งใหญ่ๆแบบเนี้ย เพียงเพราะคิดว่าเขาเป็นเพื่อนน่ะ ลิสาคิดว่าคนอื่นเขาจะคิดกับลิสายังไงครับ
ลิสาไม่ได้เห็นกฤษว่ากฤษเป็นเพื่อนและลิสาถึงจะแต่งตั้งให้นะคะ ที่ลิสาแต่งตั้งกฤษ เพราะเห็นว่ากฤษเขาเหมาะสมและอีกอย่างคนที่เนี่ยเขาก็รู้กันหมดว่ากฤษอะทั้งเก่งแล้วก็ขยันถึงประสบการณ์จะยังน้อยแต่เขาก็ช่วยงานลิสาได้
ช่วยงานหรือว่าช่วยอย่างอื่น
พี่พอ การที่ลิสาแต่งตั้งกฤษเนี่ยเป็นเพราะลิสามีเหตุผลที่เหมาะสมนะคะ ไม่ได้เหมือนอารมณ์ของใครบางคนที่ขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา ถ้าพี่พอไม่มีธุระอะไรแล้วเชิญค่ะ ลิสามีงานต้องทำต่อ
อ้าวไหว ไหวไหมเนี่ยซื้อยากินก่อนกลับไหม
โอ้ยไม่เป็นไรสบายมาก
บ้านก็ขายข้าวอ่ะนะดันมาซื้ออาหารแช่แข็งกลับไปกินซะงั้น
ก็ซื้อที่พิกิตนั่นแหละ เห็นหมูเนี้ยพี่กลับบ้านดึกๆบ่อยๆ เดี๋ยวแพรจะซื้อไปที่ออฟฟิศเผื่อที่ประชุมเสร็จอะไรอย่างเงี้ยกลับดึกๆพี่ก็เวฟกินได้เลย
โอ้ย
เห็นไหมว่าน้องสาวคนเนี้ยเป็นห่วงพี่ชายมากแค่ไหน
ขอบใจจ้า
ฟัง
เออแพรรู้หรือเปล่า ว่าหมูนะเดี๋ยวนี้เขาเรียกจากฟาร์มปิดแล้ว
อืมก็เคยได้ยินมาแล้วยังไง
ก็คือ พี่มีบางอย่างที่ไม่ได้บอกแพรนะ คือนอกจากที่พี่อยากจะเปิดฟาร์มหมูแล้วนะพี่ก็ยังอยากที่จะเปิดร้านแบบนี้ด้วย อืม
อ่ะเอาใหม่ละพี่ว่าไงนะคะ
ก็พี่ว่า อือหือ อือหือ
โอ้ยแสบจมูกเลยอ่ะขออีกทีได้ไหมอ่ะ
พี่ว่าแพรเนี่ยไปซื้อยากินก่อนไหม
ไม่เป็นไร เมื่อกี้พี่จะทำอะไร
คือพี่อยากจะเปิดฟาร์มหมูแล้วก็อยากจะเปิดร้านแบบ ซี พี Fresh Mart ด้วย
พี่กิตจะทำฟาร์มหมูจริงเหรอ
จริงสิ
นี่แต่พี่ทำงานกับพี่สามันก็ดีอยู่แล้วนะไปทำฟาร์มหมูอะรู้ไหมว่ามันเหนื่อยมากๆเลยแถมลงทุนสูงสูง
ไม่เป็นไรเพราะว่าป้าเนี่ยนะเขาก็มีทุนอยู่แล้วที่ดินก็มีอยู่แล้วเปิดฟาร์มพรุ่งนี้ยังได้เลยนะ
ไม่ได้ แพ้ไม่ให้พี่กิตไป ถ้าพี่กิตไปอะใครจะดูแลแพรเล่า
อืม
นี่ ถ้าพี่กิตไปฟาร์มหมูแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าแพรเกิดเรื่องขึ้นมาใครอ่ะจะไปเรียกพี่มาให้แพรเรา พี่กิตอย่าไปนะนะนะพี่กิตนะ หรอ
ก็จะไปยากอะไรแล้ว แพ้ก็แค่
แค่อะไร
ก็แค่จัดการเองแค่นั้นเองปกติก็เก่งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ
ก็ได้ งั้นวันหลังเนี่ยนะแพรจะไม่ขอให้พี่กิตช่วยอีกแล้ว
ก็ตามใจเลย
ดี งั้นต่อไปจากนี้นะจะไม่อยากให้พี่กิตอะช่วยอีกแล้ว พี่กิตจะไปทำฟาร์มหมูฟาร์มไก่อะก็เชิญ แพรอยู่คนเดียวเองได้ไม่ต้องมาสนใจ
ขอโทษนะ ใครมันไม่สนใจแพรได้เรานะ หืม
ไม่สอนหรอก
อุ้ย ไหวไหมเรา โอ้ยอย่างนี้ไม่ไหวแล้วมั้งตัวร้อนขนาดนี้ไปพักที่บ้านกันปะ
ไหว
อือหืออย่างนี้เนี่ยนะไหว
ด้วยเหตุใด ก็ตาม เธอไม่เคยรับรู้ ใกล้เธอ สักเท่าไร แต่เหมือนไกล ไกลห่างกัน ได้
เป็นอะไรไปอะลูกฮะ
แพรสบายดีอะแม่
ฟาร์มที่ดินของคุณอาดุจดาวที่เราสามารถจะไปสร้างห้างกันได้ถ้าลองไปเสนอคุณพ่อดูอะคุณพ่อจะเปลี่ยนใจก็ได้นะคะ
กลัวเพื่อนจะเสียความรู้สึกแล้วเราก็จ่ายเงินค่าชดเชยเข้าไปแล้วอะ
พวกคุณรู้กันตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่มีใครอยากเดินตลาดเน่าๆอย่างที่คุณเดินหรอก
นี่มันเรื่องอะไรกันอะ
แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลย